ก็นะครับสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะวันนี้เราจะมาพูดถึงเจ้าตัวนี้กันนะครับ ที่คุณเห็นอยู่ในตอนนี้มันคือ Aerial Gundam นะครับ ที่ติดมาพร้อมกับ Flight Unit นะครับ น่าจะเป็นของซีรีส์ Wish from Mercury ผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นของค่ายน่าจะ ที ที นะ ไม่ ที ที ก็ดาบันนี่แหละ แต่แต่น่าจะ ที ที นะครับ เพราะว่าชิ้นส่วนพลาสติกมันทำให้นึกถึง ที ที นะครับ ตัวนี้ผมพูดตรงๆว่าไอ้ส่วนส่วน detail อะไรทุกอย่างอ่ะมันแทบไม่ต่างกันกับเจ้าตัวนี้เลยนะที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้อ่าเดี๋ยวเอาให้ดู มันเหมือนกันกับเจ้าตัว Aerial ธรรมดาที่เป็น part ใสอยู่ไหนวะ เดี๋ยวอ่ะกับเจ้าตัวนี้นะครับที่เคยรีวิวมาให้ดูก่อนหน้านี้นะครับเนี่ยเจ้านี้คือ Aerial นะครับที่เป็น Clear Part นะฮะของค่าย ที ที นะครับนี่ให้ดูกัน จุดขยับอะไรเอ่ยเหมือนกันหมดทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับมันจะต่างกันอย่างเดียวก็คือตรง backpack ด้านหลังเนี่ยนะครับมันก็จะมีเป็น Flight Unit เข้ามาเห็นไหมฮะอ่าถอยไปก่อนนี่ครับก็จะมีแค่ Flight Unit เพิ่มเข้ามานะครับส่วนการประกอบอะไรพวกนี้ผมพูดตรงๆว่าดีนะครับเหมือนกันกับตัว Aerial เลยนะฮะคือไม่ต่างกันแต่ที่มันไม่ดีเลยก็คือสติกเกอร์นะครับ <laughs> อันนี้เห็นเห็นชัดเลยนะว่าแม่งร่อนออกมาแล้วยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยนี่สติกเกอร์แม่งหลุดง่ายมากนะครับเนี่ยเอาแกะออกไปเลยแล้วก็ติดไปมันก็ไม่ได้สวยขึ้นสักเท่าไหร่นะครับไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยแกะออกแม่งเลยนะครับอืมเห็นไหมเนี่ยสติกเกอร์หลุดง่ายนะครับเป็นข้อเสียของงานจีนแล้วกันนะผมพูดตรงๆงานจีนทุกตัวสติกเกอร์มันจะมีปัญหาหมดเลยนะครับส่วนข้อพับจุดขยับอะไรต่างๆนะครับอย่างที่บอกนะเหมือนกันกับเจ้าตัว Aerial เลยผมจะไม่พูดถึงแล้วนะครับตรงส่วนที่มันต่างกันก็คือตัวนี้นะฮะซึ่งไอ้ตรงนี้แหละ backpack มันเนี่ยมันจะสามารถขยับเปิดไอ้คันนี้ออกมาได้นะครับแต่ว่าไอ้ตรงนี้ค่อนข้างหลวมนะครับหลวมมากนี่หลวมมากเนี่ยเนี่ยผมจะเห็นว่าผมขยับขยับมันก็หลวมแล้วผมก็ไม่รู้ว่าผมต่อผิดหรือเปล่าแต่ผมว่าไม่ผิดหรอกผมดูคู่มือผมต่อมาก็เยอะนะครับไม่น่าผิดอ่าให้ดู detail ใกล้ๆก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามันสวยไหมเป็นยังไงนะครับเอ่อพูดถึงการประกอบนะฮะการประกอบดีไอซีรีส์ Wish from Mercury จากจีนเนี่ยผมเท่าที่ต่อมานะครับมันดีดีกว่าดีกว่าโมจีนยุคเก่าๆที่ผมเคยต่อ high grade มาเลยนะเนี่ยอันนี้คือดีมากคุณจะเห็นว่ามัน action จุดขยับอะไรไม่มีหลุดเลยนะเนี่ยดีมากเลยเออแต่ที่มันแพ้บันไดเลยก็คงเป็นเรื่องเนื้อพลาสติกครับอันนี้เป็นเรื่องที่ยังไงมันก็คงไม่มีทางชนะบันไดได้นะเนื้อพลาสติกก็ต้องยอมกันไปนะครับว่ามันคงสู้ของแท้ไม่ได้นะครับแต่ว่าที่มันทำให้ผมเซอร์ไพรส์แล้วก็แปลกใจได้อย่างที่บอกนะครับว่ามันไม่น่าเชื่อว่ามันจะสามารถต่อได้ต่อง่ายไม่ติดขัดไม่มีปัญหาคือมันมันต่อง่ายอ่ะเออผมไม่น่าเชื่อมันจะต่อง่ายขนาดนี้นะครับอ่ะพูดเยินยาวให้ดู detail นะฮะนี่คุณเห็นปะ detail ลายเส้นเอ่ยเนี่ยมันจะไม่ค่อยได้คมมากนะเวลาตัดเส้นนี่ผมบอกเลยว่าตัดยากมากนะเพราะว่า detail มันไม่ลึกไม่คมสติกเกอร์ก็หลุดง่ายไอ้ตรงข้างหลังก็หลุดนั่นแหละเนี่ยเห็นปะเนี่ยหลุดหลุดอยู่เนี่ยนี่เห็นไหมเนี่ยหลุดแล้วดึงออกมาเลยนะครับติดไปมันก็ไม่อยู่นะครับผมติดนอกจากอีกวิธีหนึ่งคือคุณก็ติดกาวเลยแต่ว่าถ้าเป็นของบันไดมันก็จะไม่มีปัญหานี้นะครับไอ้พวกสติกเกอร์หลุดล่อนเนี่ยไม่จำเป็นต้องติดกาวร้อนไม่ต้องไปติดกาวยูฮูอะไรช่วยนะครับแต่อย่างว่านะครับเบ็ดเสร็จมันราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาทอ่ะมันก็คงไม่ได้ดีเวอร์วังไปซะหมดนะครับเอออีกจุดข้อเสียหนึ่งที่ผมเจอนะเดี๋ยวผมจะบอกให้มันคือไอ้ตรงนี้ฮะไอ้ตรงชิ้นเนี้ยของของทุกตัวเลยนะตั้งแต่ไอ้ตัว clear part แล้วก็ตัวที่เป็นตัวธรรมดาตัวนี้นะครับแล้วก็ อีกตัวหนึ่งคือผมต่อผมมี clear part ด้วยกันด้วยกันทั้งหมดสองตัวนะจะมีตัวนี้เพราะว่าผมสั่งซ้ำมานะครับถ้าใครจำได้ก็คือไอ้ชิ้นเนี้ยมันน่าจะเป็นข้อเสียของทุกตัวเลยคือมันหลุดง่ายมากมันหลุดแบบมันล็อกไม่อยู่เลยไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับอืมเนี่ยเนี่ยไอชิ้นตรงหน้าอกเนี่ยที่มันเป็น detail เนี่ยเนี่ยมันล็อกไม่อยู่ผมต้องติดกาวไว้นะอันนี้ที่เห็นเนี่ยอันนี้ผมติดกาวไว้นะเพื่อว่ากันไม่ให้มันเด้งออกมานะครับถ้าถามว่ามันเด้งไหมมันก็คงไม่ได้เด้งออกมาหรอกแต่เพียงแค่ว่ามันจะมีปัญหาเวลาที่คุณขยับไปขยับมาอย่างเงี้ยมันจะหลุดง่ายนะครับตอนแรกผมว่าจะมาแค่รีวิวไอ้เจ้าพวกนี้นะครับแต่คิดไปคิดมาแล้วก็คือมันไม่มีอะไรอ่ะคือหน้าตามันก็เป็น โมจีนที่ดูดีตัวหนึ่งนะเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไปนะครับเดี๋ยวผมมาสรุปให้ดูแล้วกันนะครับว่าไอ้เต้าซีรีส์หนึ่งร้อยหกสิบบาทที่ผมสั่งมาทั้งหมดเนี่ยมันมีตัวอะไรบ้างเดี๋ยวผมขอหยิบลงมาให้ดูก่อนแล้วนี่คือทั้งหมดนะครับของโมจีราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาทที่ผมสั่งมานะครับราคาต่อตัวนะหนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อตัวนะครับอย่างที่เคยรีวิวไปนะครับหลายๆอย่างก็ถามว่ามันมีปัญหาในการต่อไหมบางตัวมันก็ไม่ได้มีนะก็ตรงตามมาตรฐานมันไปนะครับว่าดาบันทำได้ประมาณนี้แหละเออไอตัวนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะผมบอกไว้ก่อนเนี่ยเจ้าตัว Freedom เนี่ยบางคนบอกว่ามันเป็นดาบันเอาเกะกะเราถอยไปดิบางตัวบอกเป็นงานดาบันบางเอ่อบางคนบอกเป็นงานบาบันบางคนบอกเป็นงานทีทีนะครับคือมันพูดยากมากเลยพอมันไม่เขียนแบรนด์ติดเนี่ยผมก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นงานของค่ายไหนนะครับแต่ว่าไอ้พวก clear part ทั้งหมดที่สั่งมาเนี่ยนะจะเป็นพวกเนี้ยคืออันเนี้ยไอ้ตัว Strike อ่ะดีเอ่อ Aerial ตัวนี้ Aerial ดีแต่ว่า Freedom ไม่ดีผมว่ามันน่าจะเป็นคนละค่ายกันไหมเพราะว่าการต่อมันคนละแบบกันเลยอะแต่ถ้าหากว่ามันเป็นอย่างที่เขาบอกจริงๆก็คือเขาบอกว่า Freedom เนี่ยจะเป็นเจ้างานของดาบันนะครับผมก็บอกเลยว่าโอ้โหถ้า Freedom เป็นงานดาบันจริงนะฟังก่อนนะถ้า Freedom เป็นงานดาบันนะผมบอกเลยว่าตอนเนี้ยดาบันแพ้ทีทีอ่ะ <laughs> คือ ที ที Aerial ที ที นี่ต่อง่ายมากไม่มีปัญหาอะไรเลยต่ออย่างกับโมบันไดเลยนะครับเนี่ยตัวหลังด้วยตัวเนี้ยตัวหลังก็เป็นงาน ที ที นะเออไอตัวตัว Aerial ที่มันไม่ใช่ part ใสเนี่ยไหนๆก็พูดละเดี๋ยวสรุปให้ฟังเป็นคลิปจบไปเลยนะครับสำหรับซีรีส์หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับเป็น part สุดท้ายก็คือเจ้าตัวเนี้ยนะครับ Freedom เนี่ยปัญหาก็คือต่อยากหักเยอะเขาหักอันนี้นี่จะรู้เลยว่าเขามันหักมาตั้งแต่อยู่ในกล่องเลยนะครับผมก็ติดกาวติดอะไรไปมองเห็นป่าวะเดี๋ยวผมลองลองยกมาซูมใกล้ๆให้ดูนะฮะอ่าเห็นไหมคุณจะเห็นว่าเขามันหักนะครับเนี่ยเขาสีเหลืองนะดูดูเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยมันหักมันเป็นรอยหักเลยแล้วผมก็กาวมันไว้นะครับอ่าอันนี้คือข้อเสียของเจ้า Freedom ตัวนี้นะครับถัดมา Aerial นะครับ Aerial นี่ผมบอกตรงๆนะมันมันไม่มีข้อเสียอะไรเลยนอกจากจึงที่ผมบอกนะครับว่าก็คือไอ้ตรงหน้าอกนี้แล้วก็สติกเกอร์ที่แปะไม่อยู่มีแค่นั้นเองนะครับส่วนงานประกอบอะไรของ Aerial นี่ไม่เชื่อไม่น่าเชื่อว่าทำได้ดีมากนะครับดีจริงๆดีจริงๆดีจนผมแบบตกใจอะเซอร์ไพรส์เลยอ่ะ Strike นะครับเจ้าตัว Entry Grade Strike นะครับก็อย่างที่หลายๆคนรู้นะครับเขาชิ้นหนึ่งฝั่งเนี้ยมันเบี้ยวนะครับฝั่ง ซูมเห็นไหมยกให้ดูใกล้ๆอ่านี่คุณจะเห็นแบบว่ามันเบี้ยวนะครับแล้วก็มีฝ้าขาวอยู่บริเวณนี้เนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ยตรงที่ผมชี้อ่ะคุณจะเห็นว่ามันแบบมันเบี้ยวแล้วมันก็มีฝ้าขาวเพราะว่ามันเกิดจากการที่ผมอ่ะเอาไดร้อนไปเป่ามันนะครับแล้วก็พยายามบิดมันกลับมานะครับให้เข้ารูปนะฮะเออโทษทีอ่าฝ้าขาวอ่ะมันเกิดตั้งแต่ก่อนที่ผมเอาไดไปเป่าแล้วนะเออมันไม่ใช่ว่าเกิดเพราะผมเอาไดเป่ามันเกิดก่อนที่ผมจะเอาไดไปเป่าแล้วแล้วผมก็เลยวิธีแก้ก็คือเอาไดไปเป่าให้มันร้อนให้มันอ่อนตัวนะครับแล้วก็บิดมันกลับคืนก็ต่อได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเจ้าพวกเนี้ยต่อดีเหมือนกันหมดเลยเนี่ยเนี่ยสี่ตัวหลังเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยพวกเนี้ยยืนเกะกะกันอย่างวะอ่ะเบียงเบียงหน่อยอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้สี่ตัวเนี้ยเข้าเฟรมดิไอ้สี่ตัวเนี้ยต่อไม่มีปัญหาอะไรเลยต่อดีมากนะครับจะมีแค่ปัญหาก็คือที่บอกไปก็คือชิ้นส่วนมันมีมีงอบ้างมีอะไรบ้างนะครับสติ๊กเกอร์แปะไม่อยู่อันนี้เป็นเรื่องมาตรฐานของโมจีนอยู่แล้วแต่ที่มีปัญหาหนักเลยคือ Strike เออไม่ใช่ Strike ก็คือเจ้าตัว Freedom นี้นะครับถอยๆเว้นที่ว่างหน่อย Freedom นี้นะมีปัญหาที่สุดแค่นั้นเองนะครับส่วนที่เหลือไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับต่อง่ายต่อสะดวกไม่น่าเชื่อเหมือนกันหรือมันเป็นเฉพาะล็อตใหม่ๆเหรอเออไม่รู้อะแต่ว่าไอเนี่ยอย่างที่เขาบอกกันว่ามันเป็นงาน ที ที เนี่ยไอพวกเนี้ยไอพวกเนี้ยไอพวกไอพวก Aerial ไอพวก Entry Gate Style แล้วก็เนี่ยพอมันเป็นงาน ที ที ผมก็ไม่เข้าใจว่ะอันนี้ผมพูดตรงๆผมตอบให้คุณไม่ได้ว่าทำไมมันถึงได้ดีอ่ะ <laughs> แต่ถามว่าดีสู้บันไดไหมสู้ไม่ได้แน่นอนนะครับแต่ว่าในบรรดาโมจีน high grade ที่ผมต่อมาแล้วผมก็มีประสบการณ์แย่ๆกับมันมาอันเนี้ยไอ้สี่ตัวเนี้ยไม่มีปัญหานั้นเลยอ่ะจริงๆใช้คำว่าสี่ตัวไม่ได้มันมันแค่สามตัวนะครับเพราะว่าไอ้ไอ้สองตัวนี้มันซ้ำกันนะครับสั่งมาเกินอ่ะหลักๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสรุปให้ฟังก็คือว่า Freedom เป็นตัวเดียวที่มีปัญหาในการต่อนะครับก็คือต่อยากมีหักมีกาวอะไรก็ว่าไปนะครับส่วนตัวอื่นมีกาวบ้างบางจุดที่มันหลุดง่ายนะครับแต่ไม่ได้เป็นปัญหาเกินกว่าที่จะแก้ไขนะครับก็จบไว้สั้นๆแหละครับสำหรับเจ้าพวก gundam ราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาทไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับบาย